สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ คือพอพูดถึงยีราฟเนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวทุกคนก็คงจะเป็นเรื่องความสูงใช่ไหมคะ สูงมากๆเลย และไอ้ความสูงที่ไม่ธรรมดานี้แหละค่ะ มันก็ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ สัตว์ที่มหัศจรรย์ขนาดนี้เนี่ยเขามีวิวัฒนาการมีการปรับตัวยังไงให้อยู่รอดได้ด้วยร่างกายที่ไม่เหมือนใครแบบนี้ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจมาทำความเข้าใจเรื่องกายวิภาคแล้วก็ชีววิทยาที่มันเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของยีราฟ หรือชื่อวิทยาศาสตร์คือจีราฟานี่แหละค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเนื้อหาส่วนหนึ่งในหัวข้อกายวิภาคและชีววิทยาของยีราฟค่ะ เป้าหมายก็คือเราอยากจะมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ความสูงที่เราเห็นกันชัดๆอะนะคะ อยากรู้ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ยีราฟมันพิเศษ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเชิงวิวัฒนาการได้ขนาดนี้ มาเริ่มกันที่ภาพรวมทั่ว ๆ ไปก่อนเลยนะคะ เรื่องลักษณะทางกายภาพยีราฟนี่ก็คือเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดในโลก แบบว่าไม่มีใครเถียงเลยนะคะ ถิ่นกำเนิดเขาก็คือทวีปแอฟริกา ตัวผู้นี่อาจจะสูงได้ถึง4.8 ถึง 5.5 เมตรเลยนะคะ สูงกว่าหลังคาบ้านชั้นเดียวอีกค่ะ ส่วนตัวเมียก็จะตัวเล็กกว่านิดหน่อย แต่ก็ยังสูงใหญ่อยู่ดี น้ำหนักตัวผู้ก็ไม่เบานะคะ อาจจะหนักได้ถึง 900 กิโลกรัม เกือบเกือบตันเลย
ครับ เกือบตันเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วก็ลักษณะเด่นๆที่เรารู้กันดี ก็ขา คอยาวเป็นพิเศษ ลำตัวก็มีลายเฉพาะตัวสีเหลืองสลับน้ำตาลเข้ม แล้วก็มีที่อยู่บนหัวนะคะ คล้ายๆเขา
อ่า ใช่ครับ ส่วนที่เหมือนเขาบนหัวยีราฟเนี่ย จริง ๆ ทางเทคนิคเราเรียกว่า ossicle นะครับ
ออสซิคอน
ครับ มันไม่ใช่เขาจริง ๆ แบบพวกวัวควายนะครับ แต่มันเป็นแกนกระดูกที่ยื่นออกมาจากกะโหลก แล้วก็มีผิวหนังมีขนปกคลุมอยู่ อันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของยีราฟเลย คือทั้งตัวผู้ตัวเมียก็มี ossicle นี้นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ผลัดทิ้งเหมือนเขากวางด้วย
อ๋อ เป็นแกนกระดูกที่หุ้มด้วยหนังกับขนนี่เองเหรอคะ แล้วมันมีประโยชน์อะไรหรือว่ามีความแตกต่างกันไหมคะ ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย
มีครับ มีความต่างๆ ที่ใช้สังเกตเพศได้ค่อนข้างชัดเจนเลย คือ ossicle ของตัวผู้เนี่ยมักจะใหญ่กว่า หนาๆกว่า โดยเฉพาะตรงปลายๆมันจะดูทู่ๆ หรือบางทีก็สึกๆไปบ้าง เพราะว่าพวกตัวผู้เนี่ยมันใช้ส่วนนี้ในการต่อสู้กัน หรือที่เรียกว่า necking เนี่ยครับ แบบว่าเอาคอฟาดกันเพื่อแย่งความเป็นใหญ่ หรือแย่งสิทธิผสมพันธุ์
อ๋อ ใช้สู้กันด้วย
ใช่ครับ ส่วน ossicone ของตัวเมียจะเรียวเล็กกว่า แล้วก็มักจะมีกระจุกขนสีดำๆปกคลุมอยู่ข้างบน ชัดเจนเลยครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตเพศที่สำคัญอีกอย่าง นอกเหนือจากขนาดตัวที่ต่างกัน
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าออซิโคนนี่ก็มีบทบาทสำคัญ ไม่ใช่แค่เครื่องประดับเฉยๆนะคะ ทีนี้จากเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้ว มาดูเรื่องชีวิตความเป็นอยู่บ้างดีกว่าค่ะ สัตว์ที่ดูสูงเด่นขนาดนี้เนี่ยเขาอยู่กันยังไงคะ อยู่เดียวๆหรือว่ารวมกันเป็นฝูง
ยีราฟไม่ได้อยู่เดี่ยวนะครับ พวกมันเป็นสัตว์สังคม คือมักจะรวมตัวกันเป็นฝูงอยู่ แต่ว่าโครงสร้างฝูงของยีราฟนี่จะค่อนข้าง หลวมๆนะครับ ไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนสัตว์ฝูงอื่นๆ สมาชิกในฝูงนี้อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลา
อ้าวเหรอคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด
ครับ ขนาดฝูงก็ต่างกันไป อาจจะมีไม่กี่ตัว หรือบางทีก็ 15-20 ตัว หรือมากกว่านั้นก็มีครับ พวกมันมักจะอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนาหรือพื้นที่เปิดโล่ง แล้วก็เรามักจะเห็นพวกมันอาศัยอยู่ร่วมๆกับสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆ ด้วยนะ อย่างเช่นพวกแอนติโลป ม้าลาย หรือแม้แต่นกกระจอกเทศ
ร่วมกันนะคะ แล้วเรื่องการสืบพันธุ์ล่ะคะ ร่างกายใหญ่โตขนาดนี้กระบวนการเป็นยังไงบ้างคะ
ยีราฟจะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ตอนอายุประมาณ3 ปีครึ่งครับ ตัวเมียเนี่ยจะมีวงจรเป็นสัดทุกๆประมาณ 14 วัน
ทุก 14 วัน
ครับ แล้วแต่ละครั้งก็จะเป็นสัดนานประมาณ 24 ชั่วโมง ซึ่งการที่พวกมันอยู่รวมกันเป็นฝูง ถึงจะหลวมๆก็ตามเนี่ย ก็ช่วยเพิ่มโอกาสให้ตัวผู้ได้เจอตัวเมียที่เป็นสัด แล้วก็ทำการผสมพันธุ์ได้
แล้วนานไหมคะกว่าจะคลอดลูก ตั้งท้องนานหรือเปล่าคะสำหรับสัตว์ใหญ่ขนาดนี้
นานพอสมควรเลยครับ ตัวเมียจะตั้งท้องนานประมาณ 420 ถึง 461 วัน
โอ้โห ปีกว่าๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณ 14-15 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งถือว่านานมาก แต่ที่น่าทึ่งคือพอลูกยีราฟคลอดออกมา ปกติจะคลอดทีละตัวนะครับ ลูกยีราฟเกิดใหม่เนี่ยจะยืนได้ภายในไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ
เร็วขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็เริ่มเดินเตาะแตะได้แป๊บเดียว หลังจากนั้นแค่ 2-3 วัน ก็วิ่งตามแม่ได้แล้ว การพัฒนาที่รวดเร็วแบบนี้จำเป็นมาก ๆ เลยครับสำหรับการอยู่รอดในทุ่งกว้างที่มีผู้ล่าเยอะแยะ
แล้วกินนมแม่นานไหมคะ
ลูกยีราฟจะกินนมแม่ไปจนถึงอายุประมาณ 10 เดือนครับ ถึงจะหย่านม โดยตัวเมียจะมีเต้านมทั้งหมด 4 เต้าครับผม ส่วนอายุขัยเฉลี่ยในธรรมชาติ ก็จะอยู่ราวๆ 20-30 ปี
ค่ะ พอเห็นภาพรวมชีวิตประจำวันกับเรื่องสังคมของยีราฟแล้วคำถามที่มันแบบว่าค้างคาใจจริง ๆ ก็คือ ร่างกายที่สูงใหญ่ขนาดนั้นนะคะมันทำงานยังไงกันแน่ โดยเฉพาะเรื่องความสูงที่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่สุดเลย ลองนึกภาพตามนะคะ การนี้ต้องส่งเลือดจากหัวใจเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมองที่อยู่สูงสูงมากๆ เกือบ 8 ฟุตเหนือพื้นดิน มันต้องใช้แรงดันมหาศาลขนาดไหนกันคะ
นั่นคือความท้าทายทางสรีรวิทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยีราฟเลยครับ แล้วร่างกายมันก็มีวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมากๆ เพื่อจะรับมือกับเรื่องนี้ คือหัวใจของยีราฟเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ อาจจะหนักได้ถึงประมาณ 10-11 กิโลกรัมเลยทีเดียว
10 กิโล
ครับ แล้วผนังกล้ามเหนือหัวใจก็หนาเป็นพิเศษเลย เพื่อจะสร้างแรงดันที่สูงพอ สูบฉีดเลือดให้ไหลขึ้นไปต้านแรงโน้มถ่วงของโลก จนไปถึงสมองที่อยู่ปลายสุดของคอได้สำเร็จ มีการประมาณกันว่าหัวใจยีราฟต้องทำงานหนักกว่าหัวใจคนเราเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับ เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้พอ
หัวใจหนัก 10 กิโล ต้องปั๊มเลือดแรงกว่าคน 3 เท่า แค่นึกภาพตามก็รู้สึกว่ามันโอ้โห มันต้องทำงานหนักมาก ๆ เลยนะคะ แต่นั่นคือตอนที่มันยืนคอตั้งปกติ และถ้าเกิดว่ามันก้มหัวลงล่ะคะ อย่างตอนดื่มน้ำแรงดันเลือดที่มันสูงขนาดนั้นมันจะไม่พุ่งเข้าสมองจนอันตรายหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของการปรับตัวเลย สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ตรงนี้คือยีราฟมีโครงสร้างพิเศษในระบบไหลเวียนเลือดครับ เรียกว่าเรเต้มิราบิเล่
เรเต้มิราบิเล่
ครับ แปลตรงตัวก็คือโครงข่ายมหัศจรรย์ มันคือกลุ่มของหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำเล็ก ๆ ที่มันแตกแขนงเป็นร่างแห ซับซ้อนมาก ๆ อยู่ตรงบริเวณฐานของสมองครับ
โครงข่ายมหัศจรรย์ แล้วมันทำงานยังไงคะ ช่วยอะไรได้
เจ้าเลเต้มิราบิเล่เนี่ยมันทำหน้าที่เปรียบเสมือนเหมือนวาล์วควบคุมแรงดัน หรือว่าตัวดูดซับแรงกระแทกของเลือดนะครับ
อ๋อ เหมือนวาล์ว
ครับ พอเวลายีราฟก้มหัวลงเร็วๆอย่างตอนดื่มน้ำเลือดที่มีแรงดันสูงจากหัวใจเนี่ยมันจะไหลเข้าสู่โครงข่ายนี้ก่อน ไอโครงข่ายหลอดเลือดฝอยนี่แหละครับ ที่จะช่วยลดแรงดันลง แล้วก็ปรับอัตราการไหลของเลือดให้มันช้าลง ก่อนที่จะส่งต่อไปยังสมอง มันช่วยป้องกันไม่ให้เลือดพุ่งเข้าสมองด้วยแรงดันที่สูงเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้หลอดเลือดในสมองแตกหรือว่าเสียหายรุนแรงได้ครับ
โห
ในทางกลับกัน พอยีราฟเงยหน้าขึ้นเร็วๆ โครงข่ายนี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้เลือดไหลออกจากสมองเร็วเกินไป จนเกิดอาการหน้ามืดได้เหมือนกันครับ
โห เป็นกลไกทางวิศวกรรมชีวภาพที่แบบว่าซับซ้อนแล้วก็ฉลาดมากๆจริง ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันคือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ยีราฟสามารถมีคอที่ยาวขนาดนี้ แล้วก็เข้าถึงแหล่งอาหารบนยอดไม้ที่สัตว์อื่นส่วนใหญ่เอื้อมไม่ถึงได้เลย
ถูกต้องครับ
มันเหมือนเป็นการปลดล็อกศักยภาพทางวิวัฒนาการทั้งหมดของยีราฟเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันคือการปรับตัวเชิงสรีรวิทยาที่สำคัญมาก ๆ ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับลักษณะทางกายภาพที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของมัน
พอพูดถึงเรื่องการเข้าถึงแหล่งอาหารบนยอดไม้ ก็นึกถึงอาหารโปรดของยีราฟเลยค่ะ ใบอาคาเชีย หรือบางคนเรียกกระถินนรงค์ที่ขึ้นชื่อว่าหนามแหลมคมมาก แถมบางชนิดก็รสฝาด หรืออาจจะมีพิษด้วยซ้ำ ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมากคือ ยีราฟมันกินเข้าไปได้ยังไงคะ ไม่เจ็บปากหรอ หรือไม่ได้รับอันตราย
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างของการปรับตัวที่น่าทึ่งครับ คำตอบอยู่ที่ลิ้นกับริมฝีปากของมัน ลิ้นของยีราฟยาวมากนะครับ อาจจะยาวได้ถึง 45-47 เซนติเมตรเลยทีเดียว
เกือบครึ่งเมตร
ใช่ครับ แถมยังมีสีคล้ำๆออกม่วงดำ ซึ่งเชื่อกันว่าเม็ดสีนี้ช่วยป้องกันอันตรายจากแสงแดด ตอนที่มันแลบลิ้นออกมาตวัดใบไม้นานๆนะครับ ลิ้นนี้จะมีความแข็งแรง หนาแล้วก็สากมากทำให้มันใช้ลิ้นเนี่ยตวัดเกี่ยวกวาด แล้วก็ดึงใบอะเคเชียเข้าปากได้อย่างคล่องแคล่วเลย โดยที่หลบหลีกหนามและแหลมไปได้ นอกจากนี้ริมฝีปากกับเนื้อเยื่อในช่องปากของยีราฟก็หนาแล้วก็เหนียวเป็นพิเศษเลยครับ ช่วยป้องกันการบาดเจ็บจากหนามได้อีกชั้นหนึ่ง
ลิ้นยาวเกือบครึ่งเมตร ใช้ตวัดเกี่ยวใบไม้หลบหนามได้เองเลย สุดยอดมาก แล้วเรื่องสารพิษในใบไม้ล่ะคะ มันจัดการยังไง
ยีราฟมีน้ำลายที่เหนียวข้นครับ ซึ่งเชื่อว่าอาจจะช่วยจับแล้วก็ทำให้พวกสารแทนนิน หรือสารพิษบางอย่างในใบไม้เนี่ยมันตกตะกอนไป ลดการดูดซึมเข้าร่างกายได้ แล้วก็นอกจากนั้น ตับของยีราฟก็มีขนาดใหญ่ แล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมาก ในการกำจัดสารพิษต่างๆ ที่อาจจะปนมากับอาหารด้วยครับ มันเหมือนเป็นการแข่งขันกันทางวิวัฒนาการนะครับ ระหว่างพืชที่สร้างหนามสร้างสารพิษเพื่อป้องกันตัว กับสัตว์กินพืชอย่างยีราฟ ที่ก็พัฒนาเครื่องมือ พัฒนากลไกมาเพื่อเอาชนะการป้องกันเหล่านั้น
เหมือนสงครามเย็นย่อยๆ ในโลกของพืชกับสัตว์เลยนะคะ น่าทึ่งจริง ๆ ที่วิวัฒนาการมันแก้ปัญหาได้ตรงจุดขนาดนี้ ไม่ใช่แค่คอยาวอย่างเดียว แต่ต้องมีลิ้น มีระบบย่อยอาหารพิเศษมาคู่กันด้วย ทีนี้การกินใบไม้บนที่สูงดูจะเป็นเรื่องถนัดของยีราฟไปแล้ว แต่ถ้าต้องกินหญ้าที่พื้นล่ะคะ หรือว่าดื่มน้ำท่าทางมันดู ทุลักทุเลน่าดูเลยนะคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือสถานการณ์ที่ตรงกันข้ามกับการกินบนที่สูงเลย เมื่อยีราฟต้องการกินหญ้า หรือโดยเฉพาะตอนที่ต้องดื่มน้ำจากแหล่งน้ำที่พื้นเนี่ย มันต้องเจอกับความท้าทายทางกายภาพมากๆ ยีราฟต้องกางขาหน้าทั้งสองข้างออกไปด้านข้างให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ค่อยๆย่อตัวแล้วก็ก้มคอที่ยาวเหยียดลงมา ซึ่งถึงแม้คอจะยาวนะครับ แต่จำนวนกระดูกคอเนี่ยมีแค่ 7 ชิ้นเท่ากับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆเลย รวมถึงคนเราด้วย
อ้าว เท่ากันเหรอคะ
ครับ เท่ากัน แค่กระดูกคอแต่ละชิ้นของยีราฟมันยาวมากๆเท่านั้นเองครับ
อ๋อ ท่ากางขาก้มคอนี่เองที่เคยเห็นในสารคดี มันดูเกงก้างแล้วก็น่าจะลำบากน่าดูเลยนะคะ
ลำบากแล้วก็อันตรายด้วยครับ ช่วงเวลาที่ยีราฟอยู่ในท่าก้มดื่มน้ำเนี่ยแหละครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่เปราะบาง แล้วก็เสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากสัตว์นักล่ามากที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นสิงโตหรือฝูงไฮยีน่า
จริงด้วยสิคะ
เพราะมันอยู่ในท่าที่ไม่มั่นคง ไม่สมดุล แล้วก็ไม่สามารถเงยหน้าขึ้น หรือออกวิ่งหนีได้เร็วเหมือนตอนยืนปกตินะครับ นี่จึงทำให้เกิดคำถามสำคัญเชิงพฤติกรรม เชิงวิวัฒนาการเลยครับว่า ยีราฟต้องสร้างสมดุลยังไง ระหว่างความต้องการพื้นฐานคือต้องดื่มน้ำเพื่ออยู่รอด กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในการตกเป็นเหยื่อ มันต้องอาศัยการเฝ้าระวังสูงมาก แล้วก็ต้องเลือกเวลาเลือกสถานที่ในการดื่มน้ำอย่างระมัดระวังที่สุดครับ
เป็นจุดอ่อนที่น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ ท่ามกลางความสง่างามความสูงใหญ่ แสดงว่าทุกการปรับตัวก็อาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันนะคะ แล้วในชีวิตประจำวันทั่วไปล่ะคะ ยีราฟเขาใช้เวลาไปกับอะไรบ้างคะ เห็นว่ากินเก่งนี่นา
ใช่ครับ ยีราฟใช้เวลาส่วนใหญ่ของแต่ละวันไปกับการกินอาหารเลยครับ เพราะว่าใบไม้ที่มันกินเนี่ยให้พลังงานค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับน้ำหนัก มันก็เลยต้องกินเยอะๆ ข้อมูลบอกว่ายีราฟตัวเต็มวัยอาจจะกินอาหารได้มากถึงวันละ 20-30 กิโลกรัม หรือบางทีก็มากกว่านั้นนะครับ
20-30 โล กินเยอะขนาดนั้น แล้วเรื่องนอนล่ะคะ สัตว์ใหญ่ ๆ แบบนี้น่าจะต้องการการพักผ่อนเยอะเหมือนกัน
กลับตรงกันข้ามเลยครับ นี่คืออีกเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆของยีราฟ พวกมันเป็นสัตว์ที่ต้องการการนอนหลับน้อยมากๆเลยครับ
จริงเหรอคะ
ครับ โดยเฉลี่ยแล้วอาจจะนอนหลับจริง ๆ แบบหลับลึก REM sleep อะครับ แค่วันละไม่กี่นาทีเอง รวมๆกันแล้วอาจจะแค่ 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเอง
หา 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแค่การงีบหลับสั้นๆ หรือว่าพักผ่อนในท่ายืนซะมากกว่า การนอนน้อยแบบนี้ก็เชื่อว่าเป็นการปรับตัวเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกล่าเหมือนกันครับ การหลับลึกนานๆในทุ่งโล่งอันตรายคงไม่ดีแน่
โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าสัตว์ใหญ่โตขนาดนี้ ต้องการการพักผ่อนน้อยขนาดนั้น มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องนิยามคำว่านอนสำหรับสัตว์แต่ละชนิดเลยจริง ๆ นะคะเนี่ย แล้วเวลาเคลื่อนไหวล่ะคะ โดยเฉพาะตอนวิ่ง เคยเห็นว่าถ้าวิ่งยีราฟนี่มันดูแปลกๆ โคลงเคลงเคลงไม่เหมือนม้าวิ่งเลย
ลักษณะการวิ่งของยีราฟเป็นผลโดยตรงเลยครับ จากโครงสร้างร่างกายที่มีขากับคอยาวมาก เวลายีราฟวิ่งเนี่ยมันจะใช้การเคลื่อนไหวที่เรียกว่า pacing gait
Pacing gait
ครับ คือขาหน้ากับขาหลังที่อยู่ข้างเดียวกัน อย่างเช่น ซ้ายซ้าย หรือขวาขวาเนี่ย มันจะก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กัน สลับกับการก้าวของขาอีกข้างทำให้ลำตัวมันมีการโยกเยกไปมาค่อนข้างมาก ไม่เหมือนม้าหรือสัตว์กีบอื่น ๆ ส่วนใหญ่ ที่จะใช้ขาแนวทะแยง อย่างหน้าซ้าย หลังขวา เคลื่อนที่พร้อมกัน ซึ่งอันนั้นจะให้ความมั่นคงมากกว่า
อ๋อ วิ่งแบบยกขาข้างเดียวกันไปพร้อมกันนี่เอง ถึงว่าทำไมดูโยกเยกจัง แล้วคอยาวๆนั่นล่ะคะ มีผลต่อการวิ่งไหม
มีผลมากครับ คอที่ยาวแล้วก็หนักของยีราฟเนี่ย มันจะแกว่งไปมาตามจังหวะการก้าวขาเลย เพื่อช่วยรักษาสมดุล แล้วก็สร้างแรงส่งไปข้างหน้าด้วย มันเป็นภาพที่ดูอาจจะอุ้ยอ้ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเป็นการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับสรีระของมัน อย่างไรก็ตามการวิ่งแบบนี้ประกอบกับหัวใจที่ต้องทำงานหนักมากๆ เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายใหญ่โตเนี่ยทำให้ยีราฟไม่ใช่นักวิ่งระยะไกลนะครับ
อ๋อ วิ่งได้ไม่นาน
ใช่ครับ มันวิ่งได้เร็วในระยะสั้นๆ แต่จะเหนื่อยค่อนข้างเร็ว ถ้าวิ่งนี้อาจจะช่วยลดการบิดตัวของกระดูกสันหลังเมื่อเทียบกับแบบอื่น แต่ก็แลกมาด้วยความคล่องตัวที่น้อยลง แล้วก็ใช้พลังงานสูงทำให้เป็นเป้าได้ง่าย ถ้าต้องหนีผู้ล่าไกลๆนะครับ
ฟังดูแล้วยีราฟนี่คือบทสรุปของการปรับตัวที่แบบว่าน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ทุกส่วนของร่างกายดูเหมือนจะถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจงมากๆ เพื่อรับมือกับความท้าทายในสภาพแวดล้อมของมันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าเราจะลองสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันมาวันนี้ ยีราฟคือที่สุดของความสูงในโลกสัตว์บกใช่ไหมคะ ซึ่งก็นำมาสู่การมีหัวใจขนาดยักษ์ แล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดสุดพิเศษอย่างเรเต้มิลาบิเล่เพื่อแก้ปัญหาแรงดันเลือด มีลิ้นที่ยาว ทนทาน คล่องแคล่ว เพื่อรับมือกับอาหารมีหนามอย่างอะเคเชีย มีท่าดื่มน้ำที่เป็นเอกลักษณ์แต่ก็เสี่ยงมาก ต้องการการนอนหลับน้อยนิดเดียว แล้วก็มีท่าวิ่งที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นผลมาจากโครงสร้างร่างกาย ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่ภาพเดียวกันเลยคือ ยีราฟเป็นเหมือนผลงานชิ้นเอกของการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการ ที่ทุกอย่างถูกปรับจูนมาอย่างละเอียดมากๆ เพื่อให้มันอยู่รอดได้ในระบบนิเวศเฉพาะของมัน
ทั้งหมดเลย มันไม่ใช่คุณสมบัติที่เกิดขึ้นมาเดี่ยวๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนแพ็กเกจที่วิวัฒนาการมาด้วยกัน ความสูงเนี่ยก็นำมาซึ่งความจำเป็นของหัวใจที่ต้องใหญ่ และต้องมีเรเช่มิราเบเล่ อาหารหลักอย่างอะเคเชีย ก็ผลักดันให้เกิดลิ้นและระบบย่อยอาหารที่พิเศษขึ้นมา โครงสร้างร่างกายโดยรวม ทั้งคอ ขาลำตัว ก็กำหนดรูปแบบการเคลื่อนไหว การวิ่ง และในขณะเดียวกันก็สร้างจุดเปราะบางบางอย่างขึ้นมาด้วย ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า กายวิภาคสรีระวิทยา แล้วก็พฤติกรรมของยีราฟ มันไม่ได้แยกส่วนกันเลยนะ แต่มันมีวิวัฒนาการร่วมกันมาอย่างสอดประสานกัน ผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติที่เข้มข้นมากๆ เพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันจากสิ่งแวดล้อม ทั้งเรื่องอาหาร ผู้ล่า แล้วก็ข้อจำกัดทางกายภาพ จนหล่อหลอมให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์อย่างยีราฟที่เราเห็นกันทุกวันนี้ครับ
ทำให้เราลองยีราฟเปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่สัตว์คอยาวที่สวยงามเท่านั้น แต่เป็นเหมือนเครื่องจักรชีวภาพที่ถูกปรับแต่งมาอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อเป้าหมายเฉพาะจริง ๆ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวค่ะ ชวนให้คิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไป ในเมื่อเราเห็นแล้วว่ายีราฟมีการปรับตัวที่เฉพาะทาง หรือ specialize มาก ๆ เลยนะคะ ทั้งการพึ่งพาแหล่งอาหารที่ค่อนข้างจำเพาะอย่างใบอะเคเชีย แล้วก็ความเปราะบางในสถานการณ์จำเป็นอย่างการดื่มน้ำ ลองคิดตามดูนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอย่างรวดเร็วในปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่าการสูญเสีย การแยกส่วนของถิ่นที่อยู่อาศัย มันอาจจะสร้างความท้าทายที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็รุนแรง ต่อการอยู่รอดในระยะยาวของยีราฟได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับสัตว์กินพืชชนิดอื่น ๆ ที่อาจจะมีความยืดหยุ่นในการปรับตัว หรือเลือกกินอาหารได้หลากหลายกว่า น่าคิดนะคะว่า ความเฉพาะทางขั้นสุดยอดนี้ จะกลายเป็นดาบสองคมสำหรับยีราฟในโลกยุคใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วหรือเปล่า เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมอยากขอบคุณ FC ทุกๆ คนมาก ๆ เลยครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกการแชร์ มีความหมายกับผมมากจริง ๆ ผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆ สนุกๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ให้ดูทุกๆวันนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ